ก่อนนี่ก่อน้ำปลาไหลยลากครับก่อฝนตกตลอดครับพอช่วงนี้ฝนตกนักครับก่อนน้ำไหลบนเขานี่ก่อนจะไปลงไปหาบในบูบ้านครับก่อจะทําให้น้าท่วมในบูบ้านครับวันนี้มแน่ครับคงจะจะท่วมแน่เลยครับเพราะฝนตกนักนะครับไปก่อนก่อนจะเข้าปลาเม่ก่อเก็บของไว้ตีสูงแล้วครับเก็บไว้บนบ้านนะครับ เราคงจะมีปัญหานะครับท่วมก่อโุ่งปีนางครับน้ำนี่ก็ไหลจากบนเขามาครับ รับน้ำไหลลงเขามาครับพอไหลแหงกันนะครับ <c oughs> บางนีน้ำจะดำดำแดงๆเข้ามาไหลเึ้หินช้างครับ ตอนแรกออกจกบ,บ้านมากอฝนมันดูตกมันนัก,กนเลยครับแต่พอเข้ามาปาปุ๊บพอเขามาปาตรงน,นี้เกาะซื้อกว่าฝนจะนักขึ้นนขึ้นแล้วครับตอนนี้กำลังขึ้นเขาอยู่ครับกระจกนักคนนี้คงจะได้พักสักทีเพราะเพราะเอาอาใบากันฝนมาอยู่ครับ ถ้าตกน้ำหนักเดินต่อไปคงจะบระสิวดวกครับเดี๋ยวขึ้นไปถึงยอดเขากันครับกินร้อพอฝนครับว่าจะทกหนักหรือั้งน้อยถ้าทุกหนักก็คงจะได้ฝักกลางพ้าใบอยู่ครับถ้ตัวนี้กับฝนเริ่มตกมานนักแล้วครับเลยมากลางพ้าใบที่นี่ครับว่จะใจไม่ซังอาโค่ฮองกินนังนะครับเพราะว่องมันสูงขึ้นครับ ออดีนมันแจ๊กครับก็หาไม่เป็นโคปใส่น,นี่ครับหาเม็ดสงติดปูไปบมื่แล้วครับ้องปืนขึ้นมาครับยกปืนขึ้นมาครับครับตอนนี้ผลก็ลืมจะตกนักขึ้นมาไปน,น้อยนะครับก็ เลยมากลางผ้าใบนี่พักที่นี่ค่อนครับฝนเริ่มนักแล้วครับ ครับตอนนี้ก็อลคนก็เริ่มจะนักขึ้นนักขึ้นแล้วครับก็ออกไปหากินตอนนี้ก็คงไอวแล้วครัคบเพราะตกน,น,นะครับบางคนจะตกเมิดก็ครับนนี้ครับตัวนี้ก็บซีบเอ็มกวนครับใกล้จะเที่ยงแล้วครับ ที่วตอนในบายของจะยุดครับหรือถ้ายุดก็คของจะด้ฟ้าใส่ฝนออกไปครับวันนี้ย่างกันฝนก็มนอยู่ี้ครับแต่มันเดินก็นลำบากลยครับนม่นเป็นป้าเป็นเขาก็เป็นไม,ไม่ไม่ย่าม,มก่อสูงครับก็รอ,อ,อยากไลยครับแตวละหนึ่งดวงเลยเอาไม่ ไร้าังมาทำํำเป็นห้านนั่งเียครับโว่าดินมันเปี้ยรครับก็ยกยกขึ้นนิดหน่อยครับก็ยุทได้ชั่วคเขาครับ กับปลาที่มาพักในเกาะเป็นปลาสางครับปลาสางผสมครับปลาไม่ดงดิบเหมือนกันครับแต่ว่าที่ม้านางในเกาะจะเป่งๆเ,เลยครับเพราะว่าตอนนี้มันตีน่งนี่ก็มุกเป็นไฟไหม้ครับไฟไหม้ตั้งแต่แหลงแ่งครับก็เลยบอกว่มี้นไม้มากครับก็ทางในมันก็สวดจะมืนมืดครับก็เลย มบบไปยูครับมาโยตีเป็งๆนะครับเป็นสว่างสวยครับ,รบตอนนี้ก็อได้รายเที่ยงนะครับตันนี้หกก่อปัดกระป๋องมาครับ อรับงับเขาหูงนด้วครับวันนี้มาเดาถ้วยเอาอย่างมาครับเดี๋ยวจะกินปลาถูงนี่นะครับ นี่คนก็มันเครื่องก็จะเบาขึา้นแล้วครับ ครับตัวนี้ก็ได้กินเข้าฝาอาหารเส็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็ฝนมันจะเบาบางครับตัวนี้ก็นักกวัวเกาครับ ครับตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มเบาบาง้วครับ็คงว่าคิดว่าคงจจำเปนว่าขคงจะยุดตกครับครับสำหรับคลิปนี้ก็คคกขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอขอบคุณทุกท่านครับทีกดติดตามองหนานมาตลอดครับและขอขอบคุณทุกท่านที่มาดับชมจินจุดจ,จบครับท้ายนี้ก็ขอบทุกท่านจงมีแต่ความสุขพัฒนาสิ่งอื่นสิ่งใดก็ขอส่งความสมัมมูรปราัฒนาทุกประการเหมือนก,กันคู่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 ครับ กสับน,นขอขอคอกคับสวัสดีครับ